บทที่สี่ ผู้บำเพ็ญสายมารคุกคาม ได้วิชากระบี่เป็นรางวัล หานเจวียและสิงหงเสวียนเข้ามาในป่าที่ไร้ผู้คน หานเจวียกระวนกระวายใจ กลัวว่าสิงหงเสวียนจะขอให้เขาทำอะไรทำนองนั้น สิงหงเสวียนหันมามองเขาด้วยตาเป็นประกาย หานเจวียไม่กล้าสบตาด้วย สิงหงเสวียนหัวเราะพร้อมกับกล่าว พี่ชายน้อย ไม่ต้องกังวลไป ข้าไม่ได้จะสร้างความลำบากให้เจ้า ข้าเพียงอยากถามสักหน่อย เจ้าจะยอมเป็นข้ารับใช้ในสวนสมุนไพรแห่งนี้ไปทั้งชีวิตเลยหรือ หานเจวียนิ่งเงียบ จากนั้นก็จะให้ข้าก้มหัว ยอมตกเป็นของเล่นในกำมือเจ้าอย่างนั้นหรือ สิงหงเสวียนก้าวเท้ามาหนึ่งก้าว กระซิบข้างหูหานเจวีย ช่วยอะไรข้าอย่างหนึ่งสิ แล้วข้าจะช่วยเจ้าบำเพ็ญเซียน หลุดพ้นจากความเป็นมนุษย์ ให้ข้าช่วยอะไร สิงหงเสวียนขยับปาก ไม่ได้ส่งเสียงอันใด ทว่าหานเจวียกลับได้ยินอย่างชัดเจน ช่วยนำตำราโอสถของผู้เฒ่าเถี่ยมาให้ข้า และข้าจะพาเจ้าออกจากสำนักหยกพิสุทธิ์ไปที่ลัทธิมาร ต่อไปข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี ภายใต้ความดูแลของข้า เจ้าจะไม่ได้รับความเดือดร้อนแม้แต่น้อย หากว่าคุณสมบัติของเจ้าไม่เลว ฝึกบำเพ็ญสำเร็จ พวกเราก็ถึงขั้นเป็นผู้บำเพ็ญเพียรกันได้ วิชาถ่ายทอดเสียง หานเจวียเบิกตากว้าง แม่นางผู้นี้ที่แท้จริงแล้วเป็นผู้บำเพ็ญสายมาร หานเจวียสับสนแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หากเขารับปากก็เท่ากับว่าทรยศทั้งสำนักหยกพิสุทธิ์ แต่ถ้าเขาปฏิเสธล่ะก็ สิงหงเสวียนต้องไม่ยอมปล่อยเขาออกไปจากป่านี้แน่ ผู้เฒ่าเถี่ยไม่อยู่ อีกทั้งที่นี่ยังเป็นแค่ฝ่ายนอกของสำนักหยกพิสุทธิ์ เขาร้องขอความช่วยเหลือไปก็ไม่มีผู้ใดได้ยิน สิงหงเสวียนก็ไม่ได้เร่งรัดเอาคำตอบ นางเดินวนรอบๆหานเจวียและเฝ้ารออย่างอดทน หานเจวียกำลังประเมินโอกาสที่จะชนะ หากว่าเขาต้องปะมือกับสิงหงเสวียน แม้จะอยู่ระดับหลอมปราณขั้นเจ็ดเหมือนกัน แต่เขาไม่มีทั้งวิชาเวทและอาวุธใดๆ จะเอาชนะสิงหงเสวียนได้อย่างไรกัน เข้าปะทะตรงๆไม่ได้ หานเจวียแสร้งทำเป็นหวาดกลัว บอกว่า ข้าไม่ทราบว่าของสิ่งนั้นอยู่ที่ใด อีกอย่างยังมีจางเกออยู่ สิงหงเสวียนมีสีหน้าพึงพอใจ หานเจวียไม่ได้พูดว่าตำราโอสถออกมาตรงๆ นับว่ายังฉลาดนัก ไม่เป็นไร ยังพอมีเวลา ข้ารอได้ สิงหงเสวียนกล่าวพร้อมหัวเราะเบาๆ นางหยิบโอสถออกมาเม็ดหนึ่ง โอสถนี้จะช่วยให้เจ้าเปิดรากวิญญาณได้ เจ้ากินเข้าไปเสียก่อน ถือว่าเป็นของขวัญเมื่อได้พบหน้า หานเจวียมองไปยังโอสถเม็ดนี้ ลักษณะคล้ายคลึงกับช็อกโกแลต แน่นอนว่ามันคือยาพิษ หานเจวียไม่อาจปฏิเสธได้ ทำได้เพียงกลืนมันลงไป เขาใช้พลังวิญญาณห่อหุ้มโอสถเอาไว้ ป้องกันไม่ให้มันละลาย เมื่อกลืนลงไปแล้ว หานเจวียก็อ้าปากตั้งใจให้สิงหงเสวียนดู จากนั้นกล่าวอย่างดีใจ ขอบคุณท่านเซียน ข้าจะพยายามอย่างถึงที่สุดแน่นอน เวรเอ้ย รอข้าฝึกบำเพ็ญอีกหนึ่งปีก่อน แล้วข้าจะให้เจ้าได้รู้ถึงความร้ายกาจของข้า หานเจียไม่อาจเข้าร่วมลัทธิมารทั้งอย่างนี้เด็ดขาด เขาต้องการจะเป็นอมตะ ไม่ได้ต้องการเสี่ยงชีวิต สิงหงเสวียนปิดปากหัวเราะ ยื่นมือจับแก้มของหานเจีย พลางยิ้มกล่าวว่า พี่ชายน้อยช่างรู้ความเสียจริง เด็กดี ภายหลังข้าจะเลี้ยงเจ้าไว้เป็นสามี หานเจียทำท่าทางตื่นเต้น แต่ในใจนึกรังเกียจ นางผู้หญิงเหม็นโช เจ้าคู่ควรกับข้าหรือ หลังจากที่ถูกสิงหงเสวียนเอาเปรียบสักครู่ ทั้งสองคนก็กลับไปยังสวนสมุนไพร ผู้บำเพ็ญชายขมวดคิ้ว มองไปยังหานเจียด้วยความสงสัย สิงหงเสวียนยิ้มอย่างมีเลสไนย จากนั้นก็นั่งขัดสมาธิฝึกบำเพ็ญต่อ หานเจียเดินเข้าไปในสวนสมุนไพร จู่ๆตัวอักษรก็เริ่มปรากฏขึ้นด้านหน้าเขาทีละบรรทัด ท่านถูกสิงหงเสวียนผู้บำเพ็ญสายมารคุกคาม ท่านมีตัวเลือกดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขโมยตำราโอสถ จะได้รับความโปรดปรานจากสิงหงเสวียน จะได้รับความเกลียดชังห้าดาวจากสำนักหยกพิสุทธิ์ สอง ไม่เชื่อฟังเด็ดขาด ไม่ให้สิงหงเสวียนได้ตำราโอสถ และรอจนสิงหงเสวียนจากไป จะได้รับวิชากระบี่ ดัชนีกระบี่เทพ อืม มีให้เลือกรางวัลด้วยเหรอเนี่ย หานเจียตาเป็นประกายทันที ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ยิ่งขึ้นว่าจะไม่ทำตามเด็ดขาด ค่ำคืนมืดมิดมาถึง หานเจียกลับไปยังที่พัก ก่อนจะเปิดการทำงานของเขตอาคม เขาคายโอสถที่กลืนลงไปในท้องออกมาเหน็บไว้ใต้เข็มขัด จากนั้นเขาก็เดินไปนั่งหน้าเตียงไม้ หยิบมันโถออกมากิน เขาเลิกกินธัญพืชทั้งห้าแล้ว แต่เพราะต้องแสดงละครจึงต้องกินอาหารบ้าง ครั้นเข้าสู่ช่วงกลางดึก รอจนข้ารับใช้ทั้งห้านอนหลับสนิทแล้ว หานเจียจึงจะฝึกบำเพ็ญต่อ ดูจากคุณสมบัติของเขาแล้ว การอยู่เหนือสิงหงเสวียนไม่ใช่เรื่องยากอะไร ผ่านไปอีกหลายวัน หานเจียตั้งใจทำงานเช่นเคย จางเกอฝึกบำเพ็ญอยู่ในห้องของผู้เฒ่าเถี่ยตลอดเวลา ทำให้หานเจียมีข้ออ้างที่จะไม่เข้าไปในหอนั้น สิงหงเสวียนก็เหมือนจะไม่รีบร้อนเช่นกัน ในชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไปครึ่งปี ชื่อ หานเจวีย อายุไข สิบแปด แปดสิบห้า เผ่าพันธุ์ มนุษย์ ตบะ ระดับหลอมปราณขั้นแปด วิชายุทธ วิชาวัฏจักรหกวิถี สืบทอดได้ วิชาเวท ไม่ปรากฏ พลังวิเศษ ไม่ปรากฏ อาวุธ ไม่ปรากฏ คุณสมบัติรากวิญญาณ รากวิญญาณหกสาย ประกอบด้วยรากวิญญาณวายุ รากวิญญาณอัคคี รากวิญญาณวาลี รากวิญญาณพสุธา รากวิญญาณพฤกษา และรากวิญญาณอัศนีระดับสูงสุด เสริมดวงชะตาขึ้นอีกระดับ ดวงชะตาแต่กำเนิดมีดังนี้ ไม่เป็นสองรองใคร รูปโฉมหล่อเหลา เจ้าเสน่ห์ระดับสูงสุด ชะตาเซียนกระบี่ คุณสมบัติมรรคกระบี่ระดับสูงสุด ความเข้าใจมรรคกระบี่ระดับสูงสุด ความไวของท่าล่าง คุณสมบัติท่าล่างระดับสูงสุด ทายาทจักรพรรดิเซียน ได้รับวิชายุทธบำเพ็ญเซียนระดับสูง และหินวิญญาณขั้นสูง หนึ่งพัน ก้อน เบิกถอนได้ ตรวจสอบค่าความสัมพันธ์ หานเจวียทะลวงระดับหลอมปราณไปถึงขั้นแปดแล้ว รากวิญญาณทั้งสี่สายก็ไปถึงขั้นแปดด้วยเช่นกัน สิ่งที่ควรค่าให้กล่าวถึงคือ อายุขัยของเขาเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ปีแล้ว ทำให้เขาดีอกดีใจนัก ความรู้สึกที่พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วช่างวิเศษจริงๆ ตรงกันข้าม ตบะของสิงหงเสวียนกับผู้เฒ่าเทียกลับไร้การเปลี่ยนแปลง นี่เป็นข้อแตกต่างระหว่างผู้มีพรสวรรค์กับมนุษย์ธรรมดา หานเจวียแอบภาคภูมิใจกับตัวเอง เป็นไปตามที่คาดไว้ ต้องมานะอดทนอยู่กับความเดียวดายถึงจะแข็งแกร่งขึ้น หากเขาเริ่มบำเพ็ญเซียนในขณะที่เป็นมนุษย์ธรรมดาตั้งแต่แรก ไม่แน่ว่าแม้แต่ขั้นสี่ของระดับหลอมปราณก็ไม่อาจไปถึงได้ ในค่ำคืนนี้ หานเจวียได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอก เขารีบเอนกายนอนพร้อมกับปิดเขตอาคม ข้าเตรียมจะล่อจางเกอออกมา จากนั้นเจ้าก็เข้าไปหาของเสีย เสียงของสิงหงเสวียนลอยเข้ามาในหูของหานเจวีย หานเจวียลืมตา ผุดลุกขึ้นมาทันที ให้ตายเถอะ ยังหลบไม่พ้นอีก หานเจวียอดทนรอคอย เขาที่อยู่ระดับหลอมปราณขั้นแปดฝึกการใช้พลังจิตสำเร็จแล้ว ประสาทสัมผัสไวกว่าคนทั่วไป เขาได้ยินเสียงโต๊ะเก้าอี้ถูกชนดังแว่วมาจากหอซึ่งอยู่ไกลออกไป เจ้าออกมาได้แล้ว เสียงของสิงหงเสวียนลอยมา จากนั้นหานเจวียก็สัมผัสได้ว่าสิงหงเสวียนกับจางเกอโฉบออกไปจากบนชายคา หานเจวียยันกายขึ้นช้าๆ เตรียมแสร้งทำทีว่าไปหาของ หลังจากออกมาจากด้านนอกเรือนด้วยความระมัดระวังแล้ว เขาชำเลืองมองไปทางประตูสวนสมุนไพร และเห็นผู้บำเพ็ญชายล้มอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย เป็นคนนอกที่อ่อนแอนัก หานเจวี๋ยแอบเหยียดหยามในใจ เขามุ่งหน้าไปยังหอ หอของผู้เฒ่าเถี่ยมีทั้งหมดสองชั้น ลักษณะเหมือนคฤหาสน์ โอ่อ่าหรูหรา มีเครื่องกระเบื้องเคลือบ และภาพวิวทิวทัศน์เต็มไปหมด หานเจวี๋ยเข้าไปด้านในแล้วก็เริ่มเดินวนรอบๆโดยไร้จุดหมาย เขาไม่ได้ตั้งใจหาเลย ถึงจะมีของล้ำค่าอยู่จริง เขาก็ไม่มีที่เก็บอยู่ดี หลังจากนั่งอยู่ครึ่งชั่วโมง หานเจวี๋ยถึงจะยันกายลุกขึ้นเริ่มรื้อค้นต่อ หานเจวี๋ยถึงจะยันกายลุกขึ้นเริ่มรื้อค้นต่อ อย่างน้อยก็ต้องแสร้งทำเช่นนั้น เวลาผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง สิงหงเสวียนกลับมา นางเข้ามาในหออย่างรีบร้อน เมื่อเจอหานเจวี๋ยก็เอ่ยถาม หาพบหรือยัง หานเจวี๋ยที่ยืนอยู่ข้างแจกันดอกไม้หันหลังกลับมาตอบ ยังไม่พบเลย ข้าหาไปรอบนึงแล้วก็ยังไม่พบ ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าบนร่างของสิงหงเสวียนเต็มไปด้วยรอยเลือด หรือว่าจางเกอจะถูกนางกำจัดทิ้งแล้ว หานเจวี๋ยก้าวถอยหลังตามจิตใต้สำนึก ผลคือไม่ระวังชนแจกันบนโต๊ะตัวเล็กตกลงมา เพ่ง แจกันตกลงมาแตกละเอียดบนพื้น หานเจวี๋ยมองเห็นเคล็ดตำราเล่มหนึ่งปรากฏอยู่กลางเศษแจกัน ด้านบนมีตัวอักษรตัวใหญ่สลักไว้ ตำราโอสถ เงียบสงัด ทั้งหอพลันตกอยู่ในความเงียบ ได้ยินแม้แต่เสียงเข็มหล่นกระทบพื้น หานเจวี๋ยอึ้งอยู่กับที่ กระอักกระอ่วนเป็นที่สุด นี่มัน มารดามันเถอะ ผู้เฒ่าเถี่ยซ่อนของไว้อย่างนี้เองนะหรือ สิงหงเสวียนละสายตาจากตำราโอสถ มองมายังหานเจวี๋ยด้วยแววตาอึมครึม หานเจวี๋ยพลันกล่าวขึ้นอย่างตื่นเต้นดีใจ ที่แท้ก็ซ่อนไว้ในแจกันนี่เอง ผู้เฒ่าคนนี้ซ่อนของเก่งเสียจริง